สวัสดีค่ะ จากโรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆ มานำเสนอท่านอีก แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือหนึ่งนะคะ หน้ากากกับขวดแอลกอฮอล์นะคะ เมื่อมาถึงโรงแรมแล้วเราก็จะให้สแกน QR code ของไทยชนะ ท่านใดที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถที่จะลงชื่อได้ แล้วก็วัด temperature แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลสำหรับท่านที่ไม่ได้พกแอลกอฮอล์มานะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เช่นกันสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ซื้อคูปองนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่เป็นสำหรับ Set Lunch เมนูซึ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรก Set Lunch เริ่มตั้งแต่ราคา 90 บาทจนถึง 150 บาทนะคะ ในเมนู 90 บาทก็จะมีทั้งหมด 4 เมนูเช่นนี้นะคะ เลือกรับประทานได้เลยค่ะ รับรองว่าอิ่มใน 1 คนนะคะ อีกเซตหนึ่งก็คือเซต 150 บาท ก็จะมีทั้งหมด 5 เซตนะคะ อีกเซตพิเศษก็คือเซตเมนูต้านโควิด ซึ่งเป็นซุปกะเพรานะคะ เป็นที่รู้กันแล้วนะคะ เป็นที่พิสูจน์กันได้ว่ากะเพรามีสารที่จะทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันกับโควิด -19 ได้นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมือของเราต้องสะอาดล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็โควิดเข้าได้ 3 ทางตา จมูก ปาก เท่านั้น เพราะฉะนั้นหยุดสัมผัสสิ่งเหล่านี้กับมือที่ยังไม่สะอาดมากนะคะ ก็ช่วยกันค่ะ เรายิ้มสู้กู้วิกฤตโควิด -19 รอบที่ 2 นะคะ วังใต้จะอยู่คู่กับคุณเสมอไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 077-283-020-5 นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ 077-283-020-5 นะคะ Lunch Set Lunch เสิร์ฟตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกาของทุกวันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ